การทำกรรมฐานทุกเวลา เราสามารถที่จะทำกรรมฐานได้ทุกเวลาทุกขณะจิต เพียงแค่เราหาคำบริกรรม หรือบทสวดมนต์มาภาวนาในใจของเรา ไม่ว่าเราจะทำอะไรก็ตาม กิน เดิน นั่ง นอน ทำงาน เราสามารถที่จะภาวนาบทบริกรรมหรือบทสวดมนต์ในใจของเราได้ นั่นคือวิธีการทำกรรมฐานทุกเวลา กรรมะคือการกระทำ ฐานก็คือจิต เมื่อจิตบริกรรม บทใดก็ได้บทสวดมนต์หรือคำบริกรรม นั่นคือการที่เราหางานให้จิตทำ คือกรรมฐานนั่นแหละ สาธุ